ใช้นิดเดียวก็พอครับว่า
ค่ะแต่มันบีบมันหลอดค่ะบัตรของมึงข่อยเดี๋ยวบ่มีในห้องน้ำค่ะ บีบแล้วก็กระโดดเทล่างคุณไร
เออ อ่าทุกคนค่ะรีบกดเลยค่ะรีบกดเลยนะคะ อย่าบอกว่าตะกร้าหมดแล้วเหรอ
ฮะ
หมดแล้วเหรอคะ
เฮ้ยฮะว่าอะไร
แรงมาก
มึงเจ้า ขันน้ำมนต์ข่อยสบอกเลยขันน้ำมนต์นี่ศักดิ์สิทธิ์ใครจะมาเป็นคู่ชีวิตลูกค่อยถ้าไม่ผ่านถ้าบ่ผ่านกดข่อยถอยค่ะ
เขาบอกว่าบีบถ้าไม่ถั่วเขียว
โทเขียวจังไดข่อยเฮ็ดเลียนแบบเขาเมื่อคืนนี่
เออ
เอ้ย เพิ่นก็คน
อ่ะกดสั่งกดสั่งเลยค่ะพี่พี่จ๋า
เพิ่นก็คนแม่นบ่โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยลึกกึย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 บ่เพิ่นก็เฮ็ดสรุปหัวใจได้ป่ะนี่โอ้ยงบประมาณอันบริษัทเมิดย้อนมึงนี่ละบิกมึงบีบแต่ละเทือน่ะ เอ้ย
ไม่ยากฝึกหัดเขาบอก
อยากหา แล้วบ่พ่อกินข้าวกินตำมะฮุ่งมาแล้วเส้นแลนแลนกับแพงนอกกับบ่เอิ้นข่อยค่ะ
เออ
อีอุ้ยเราโตดีค่ะ
บ้านอีอุยตามไปที่หลัง
มึงน่ะพวกมึงนั่นเป็นม้อยแซมแต๊ก นี่มันบีบนะเพิ่นก็รู้หัวใจเอ้ยสรุปแล้วน่ะได้ทิ่มมือซื่อ
อืม
เฮ็ดอันใดก็เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขา
อืม
อันอยากอายกันก็อยากอายโพดอยากได้อายปานนั้นสุสิมายืนไล่เฮ็ดหยัง
เคินเคินแบบใด
เออ สูเกินแบบนี้สูสิมาไล่ให้ยาสีฟันมันถิ่มเป็นหยัง
เออ
นี่นี่เดี๋ยวหัวใจ สรุปแล้วเฮ็ดรูปหัวใจไปแล้วแม่นบ่
อืม
ข่อยก็ได้เก็บไปล้างจ้าคันว่าตำหุงสากับโคกข่อยก็ได้ล้างค่ะ ผ่านมาสั่นมุจะว่า
เออ
เอ้ยอันก็บ่เป็นรูปหัวใจบ่มีกู
ใส่ไปรูปยัง
เป็นรูปจ้อย
ใส่ ใส่ ว้า อา อา
สรุปแล้วเดี๋ยวเอ้ย ใส่น้ำแป้งสิแป้ง
แปรงแห้งไปเลยจะจะเอาน้ำมาให้
หืม
เอาน้ำวัน
ลิปสติกโอ้ยพอกูสิ้นซีบดูนะ มูเจ้าแขวคอยสวยปะ ฟันสวยเวลาหายคนก็ได้หายสาใจมูเจ้าวะ มือขึ้นเพิ่นไปกินข้าวข้างนอกคอยเดานะเห็นขี่รถไปคนละเทือนปะเพิ่นไม่อัน จิกกันอยู่นี่แบบจ้องตากันโอ้ย มึงเฒ่าว่าสันทั้งสองหนนะ นี่มิเจ้า เอากระดาษทิชชู่มันกระดาษทิชชู่ม้วนน่ะ
ยุ่งอะไรดิ
เอากระดาษทิชชู่มันนะแล้วก็เอาน้ำเย็นแม่กูเพื่อ
ก็แปรงได้เหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่มึงขี้ค้านไงไปเอาถังมาด้วย
แปรงแห้ง
ยายเจ้าอีหยังนี่
แปรง
เจ้า เจ้าคือหยัง
แปรงแห้งไหมแปลว่าเป็นเตีย
แล้วกูแล่นไปล่างบ่
โบแปรงแห้ง
เอามึงไปล้างปากบ่
ไม่ก็แปรงแห้งไปเลย เมียนแปรงแห้งแปรงเลยนะ แปรงซี่แกมใส่ตลอดนะ
โอ้
แปลงไปเลยเออ ตุ้ยไป ใครกดได้หนึ่งเก้าเก้าจะหมดแล้วนะคะพี่พี่รีบๆกดนะคะเดี๋ยวโปรนี้ให้อีกห้านาทีค่ะ แปรงซี่แก้มใส่เราจะกระใส่เนาะย่าย
โอ้
อีดี ก็เอาร่วมกันไว้จะไว้ใส่
โบของไม่อยู่นี่อันเก่าอยู่นี่โอ้
บัวไหม เจ้ากับมาถามข่อยไง
นี่ของซีแกม
ไม่ใช่มันรวมกันทั้งหมดเลย
บ่แมน
มีอันทั้งกล่องว่าอยู่ใส่มือนะทั้งยูริ
กูเป็นคนลงขยะค่ะกูเป็นคนเก็บโต๊ะค่ะ
บอแมนถามข่อย
มึงมากันมาเบา
ข่อยเป็นคนเจ็บ
กูเป็นคนทำความสะอาดค่ะวันนั้นค่ะ
เอาเร็วฟ้าอะไรอ่ะ
ฮะ
เอาฟ้าแปลงเอา กดตะกร้าเนี่ยโอ้ยสมมุติจับกระไดเบิร์ให้ความทุ่มเททุ่มขยันแล้วแล้วสิหาเงินแบบฟินแลนด์ เดือนที่แล้วได้ยอดเท่ากับศูนย์ เดือนนี้ละเดือนนี้เรายอดบอไม่ได้จ้า
กูก็ไปล้างปากของแล้วใส่หัวกัน
บอต้องเซ็ตออกไหม
กูจะไปบ้วนปาก
บออะไรอย่างอ้ากันดีเดน่านี่เอาเนี่ย
มอได้กูแสบปาก มึงกับก่อน
ทุกคนค่ะแปลงมาค่ะทุกคนแปลงแปลงฟันไม่ใช่ อ้วนต่ำปลาต่ำนมอ่ะยาสีฟันค่ะทุกคนค่ะตอนนี้กดตรงตะกร้าเลยเด้อสมุนจากอูไปหัวคอมเมนต์ ไปแล้วเลื่อนข่าวของน้ำแล้วตีกันค่ะค่ะเขาว่าทุกคนยาสีฟัน flash sale ให้แล้วพี่น้องค่ะกดเลยตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทขอขอแค่บาทเดียวนะจ๊ะขอแค่บาทเดียวนะขอแค่บาทเดียวโปรประเดิมนะคะโปรแรกนะจ๊ะสั่งแล้วค่ะสองหลอดขอบคุณมากๆเลยคุณพี่ มันเค็มไหมมันไม่เค็มเลยพี่เพราะว่ามันมีสมุนไพรทั้งหมดเจ็ดชนิดที่เอาเข้าไปแล้วก็อีกหลากหลายชนิดเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเปปเปอร์มินต์รากชะเอมเทศว่านหางจระเข้นะคะ spearmint นะครับพี่ๆแบบสมุนไพรนี่คืออัดเต็มเลยนะจ๊ะผู้ใดนะชวนในไลน์อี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 ผู้ใด มาแม่เจะไปปัดแก้มให้ยัง สั่งแล้วหนึ่งหลอดขอบคุณมากๆเลยนะครับบ่าวภูไทยเรนูนคร
บอลปากเลย
เจ้าอ่านข้อเมนต์เจ้าเลียวเห็นยังว่าตาเจ้าเนี่ย
บอไปเห็นยัง
นี่แม่ตั้งแต่จ้องสิแม่ย่าย ใช่ดีค่ะเห็นไหมใส่เยอะเกินไปแม่ใส่นิดเดียวก็สะอาดแล้วเขาบอกเจะบอกวิธีจะบอกงานเป็น
เห็นบ่ มา คอยเฮ็ดรู้ว่าจริงๆต้องใส่นิดเดียวคอยเฮ็ดซื่อๆเมื่อคืนนี่ว่าเขาเฮ็ดกันจังได
เป็นวิธีที่ผิด
เขาเท เขาเทแบบอ้างคนน่ะนะเขาเอาเขินกันน่ะนะ
อืม
เอ
เออ้
ย
กดสั่งเลยค่ะพี่โปรนี้จะหมดแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โปร flash sale นี้จะหมดแล้วเหลืออีกแค่ยี่สิบหลอดนะคะพี่จ๋า วันนี้แฟลชให้ทั้งหนึ่งหลอดแล้วก็สองหลอดเลยนะคะหนึ่งหลอดราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทสองหลอดแฟลชให้อยู่ที่ราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่พี่จ๋าถ้าสมมติจบไลฟ์นี้ราคาเด้งกลับขึ้นมาปกตินะคะ
ปกติสองห้าศูนย์ใช่ไหม
ใช่อ่าปกติหนึ่งหลอดสองห้าศูนย์เย็นไหมคะเขาบอก
เย็นดีมากค่ะแต่ใส่เยอะเกินไปแบบว่า
เออ
over acting เกินไป
เนี่ยพี่คนบอกไงว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยคุณภาพสมกับราคาแนะนำเห็นไหม
นาน
บอกว่าเลยหนึ่งยาสีฟันตัวนี้ใช้แล้วปากไม่บูดน้ำลายไม่เน่านะพี่พี่จ๋าตื่นขึ้นมาสามารถพูดคุยได้กับคนอื่นได้ปกตินะจ๊ะอีกอย่างตัวเนี้ยมีส่วนผสมของสมุนไพรเยอะแยะมากมายบอกไว้เลยว่าการันตีทุกการันเตินะจ๊ะมีรากชะเอมเทศอ่ามีชะเอมเทศนะใบฝรั่งสะระแหน่ยูคาลิปตัสเปียนมิ้นท์ว่านหางจระเข้กานพลูนะจ๊ะทุกคนจ๋าใครอยากจะได้กดสั่งเลยอัดสมุนไพรให้เต็มแห้งเมนูเอาบอกตัว ของเขาดีจริงนะคะอยากได้เซรั่มโตเกียวเดี๋ยวให้เซรั่มโตเกียวนะคะวันนี้นะ
อยากได้เซรั่มโตเกียว เอายาสีฟันก่อนมั้งเจ้า
เอายาสีฟันก่อนค่ะ
ยาสีฟันสวยๆฟันจะได้สวยๆปากไม่บูดไม่เน่าไม่เห่ม็นนะคะเวลาเราเว้ากับผู้บ่าวนะเวลาเราอยากเบียดเขาเวลาเว้าเขาจะได้ไม่เหม็นปากนะคะ
ใช เออ
นี่เลยมูเจ้านี่คิดเบิ้ง
สั่งเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ เอาว่ะตัว
ว้าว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 อ่า เดี๋ยวสิบอกพื้นไล่ต่อไปค่ะว่าสิบอกพื้นไล่ต่อไปค่ะ
เอาไปไหน
บอกพื้นไล่ก็ได้ได้ค่ายนี่
เออเช่น
เช่นมึง
บกคองข่อยคาง
โกกีไปแล้วค่ะโกโกกีไปแล้วค่ะผู้หาผมวิกิบะเศร้าค่ะ
ต่อไปไป
นี่บริบาลเลยค่ะแต่กี้นี่โอ้ยมันยืนตรงนี้โอ้ยเสมือนว่าสิงกันอยู่ค่ะ
เออ เออ
เสมือนว่าสิงแม่ใหญ่นกอยู่นะคะไปไซก็ไปเดินเอิ้นปูดอนก็ไปยากรถเป็นนั่นนี่คอยติดงานโอ้ยงานมันก็สิหลายแต่ถ้าหลายประดันล่าออกเลยอุ้ย
เออ
ถ้าพอมีเวลาพักผ่อนปานนั้น
นะ
ลาออกไปเลย
ทีนี้คนเขาขอมาเยอะมากๆจนแบบจนแบบ จังสิมาจังไหนก็เลยอ่ะ
คืออะไร
คือเซรั่มโตเกียว บางคนบอกว่าเมื่อวาน ขอเซรั่มโตเกียวมา